<laughs> ยืนจีบกันด้านหลังเลย โอ้โห เห็นเหมือนกันใช่ไหมคนดู เห็นเหมือนกันใช่ไหมคนดู โอเค เห็นแล้วใช่ไหมคนดูก็เคยเป็น รู้ แต่มันจะมีคนชอบผักไง จิ๊กด้านหลังอะ อะไรมานั่งตายเราเองเนี่ย โอ้ชิต หลบก่อนเลย หลบเลย ไอ้พวกเป็ด
โอ้
ดูเลย รถแบงอยู่
เดี๋ยวพี่ไปทิ้งเอง
เรามา อ่อนน้ำนึกว่าอะไร นึกว่าเราเจอแร่เหล็ก เดินเดิน
กล้องครับ กล้อง ตู้เย็นน้ำหมดใส่น้ำให้พ่อด้วย
โอ้ชิตสตีฟอยู่สตีฟสตีฟ อย่า
แพ้ได้ไอ้เหี้ย
มา เจ็บ เจ็บซี่โครง
เอา เซนโดมึงไม่รีบาวไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ตก
โอเคกดเพลย์เลย ไม่ต้อง ดูอะไรมาก
เอาไอ้เหี้ยนี่แม่งเอ้ย ข่วยไอ้สัตว์
โอ้โห สว่างเลย ตรงนี้แหลก ตรงนี้คืออะไรวะ เฮ้ย เหมือนเขาจะเจอทางออก แต่ก็ไม่ใช่ นี่ วิ่งมาเลยวิ่งมาเรื่อยๆเลย สว่างเลย Entity อยู่ไหนหมดก็ไม่รู้ มันน่าจะมีแค่ตัวเดียวนั่นเอง ฮะ เพื่อนหนีอะไรอ่ะ เพื่อน ฟังจากเสียงแล้วก็นายเป็น Entity เอ็งดีเหมือนเขาหรือ โอ้ yes เอาไซส์ เขาอยู่ไหนไม่รู้ เอ็งมีไฟฉายไม่ใช่เหรอ โอ้ ใครโดนข่าว เราต้องหากันให้เจอให้ได้ เอ็งอยู่ไหนนี่ไงนี่ โอ้ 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 เฮ้ยเป็นทีโพส ผีทีโพสมันทะลุกำแพงได้นะอีเนี่ย ระวัง มันวาร์ปได้ด้วย
จะมีอย่างนี้นะที่รัตนาก็มีนะลูกที่รัตนาก็บอกว่า
นั่นมันอยู่นู่นไง
มีการเปิดกลวย
กำลังตอดคนอยู่
แล้วกล่าวสดุดีแล้วก็กล่าวสดุดีนี่ จะกล่าวได้มาให้ เปิดกลวยถวายนะ แล้วก็มีการกล่าวได้
เจน
ก็เอาที่น้องว่างเสาร์อาทิตย์ไม่ว่างที่ไหน ได้กี่โมงก็ได้เดี๋ยวแม่จะบอกเล็กว่าไปดูสถานที่ก่อนไปเจอครูบาได้คุยกับครูบาด้วย
เพื่อนอย่ารอมาขอร้อง มันไปฝั่งนู้นแล้ว
โอเคได้
ปลอดภัย ไหนดูมีดหน่อยดิ มีดสวยมาก มีดไปซื้อจากไหนนะเนี่ย ไปหั่นเนื้อมาเหรอ โอเค เขากระโดดไม่ได้ในสิ่งนี้คือประเด็น ไหนตู้ไหน ตู้ในคอมฮะ <laughs> แม้เขาจะไม่ได้ point survival ก็เถอะ เขาก็ยังกระโดดไม่ได้ เขาปีนเก้าอี้ไม่ได้ เขาทำอะไรไม่ได้ มันน่าจะกระโดดได้แต่ในโทรศัพท์ นี่เนี่ย เย้ ในนี้มืดจังเลยฮะ สมัยดอกกูเกลียด มันวาร์ปไม่ได้ ใครเห็นหมายิ้มว่ะขอดูหน้าหมายิ้มหน่อย เออว่ะมันยิ้มจริงๆเว้ย เอ้ย อุ้ยเจ็บเจ็บ เอ้า รอดแค่สองคน ปากมีไว้กิน เก็บปากไว้กินซะไอ้เวร เนี่ย ไม่เชื่อฟังอีก บง ต้องเจอบง อย่างนี้ต้องเจอบง <laughs> ไม่อยู่ข้างนอกแน่เลย โอ้ ประเด็นคือฉลาดมาก เก็บปากไว้กินข้าวสิเวร มันอยู่ไหนวะ โอเค เขามาอยู่ใกล้แล้วกัน โอ้ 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 ฮะ <laughs> เห็นมันวิ่งเร่ร่อนไปมาเนี่ย มันวิ่งเร่ร่อนไปมา เอามาเข้าไปแล้วเหรอ เอ้ย หยุดเล่นมุกนี้ได้แล้ว เอ้ย no กระต่ายแม็ก ปูอัพ เขาอยากให้ผีสักตัวมันฉลาดอะ อย่า ไม่แบบไอ้พวกข้างนอกมันชอบเดินออกไปไกลๆแล้วมันให้มันมาไล่พวกเราอะ โอ้โห เอ้ย รอดว่ะ มารอ Wins! ว้าว <laughs> ตีก็ไม่โดนเลยเว้ยนะ เอ้ยเพลงมันดีว่ะ เปิดเพลงนี้ตลอดเลย วายตีก็ไม่โดนขวานสั้นแค่นี้ โอ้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  โอ้ เขาอยู่ข้างนอก ขอให้มันจับได้เหอะ โบรคิริคราด เอ้ย เสียว โอ้ย ปิดเปิดไฟฉายอยู่ดีๆมันก็ไล่อะ เสียงอันคุ้นเคย โอ้ เราชื่อเราอยู่ข้างๆกันอีกแล้ว รอสเปกแมนให้อีกแล้วเหรอ ไอเนี่ย ไอชีเปลือยอะ ได้เลย เริ่มไล่แล้ว โอ้ หยุด ฮะ เฮ้ย bro สวัสดี